พิธีมอบรางวัลการประกวด Win Win War OTOP Junior Season 3 เวทีที่เฟ้นหาสุดยอดนักธุรกิจแบ่งปันรุ่นเยาว์ด้วยความร่วมมือระหว่างกรมพัฒนาชุมชนและไทยเบฟเพื่อสร้างศักยภาพในการนำภูมิปัญญาท้องถิ่นต่อยอดให้ทันสมัยตอบโจทย์ความต้องการของตลาดในยุคปัจจุบัน
ปลูกฝังจิตสำนึกนะคะเรื่องของการที่เราจะทำธุรกิจให้ดีต่อสังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะคะอยากจะปลูกฝังเรื่องนี้กับน้องๆตั้งแต่วัยรุ่นเลย ก็อยากจะให้เขารู้สึกว่าเขาสามารถใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นทุนชุมชนที่เขามีเนี่ยมาสร้างอาชีพได้
พวกเราทีมเสือซุ่มดูไข่จากโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยปทุมธานีครับ เป็นผู้ชนะเลิศในรายการประกวด Win Win War Junior Season 3ครับ ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับก็คือไข่เค็ม CA ครับ ก็คือไข่เค็มหุ้มเกาะกาแฟครับ เราจะนำไข่พวกนี้นะครับไปต่อยอดจะไปร่วมมือกับชุมชนต่อครับ
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา